OPPO Reno ห้า และ Reno ห้า ห้า จี โทรศัพท์มือถือหน้าจอ AMOLED Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังชัดที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อมการชาร์จที่เร็วถึง หกสิบห้า วัตต์ เปิดราคาแล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นในราคาเริ่มต้น Xiaomi Mi สิบ อาจจะเปิดตัวในรุ่นที่มีชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้า จี รุ่นใหม่ล่าสุด เปิดตัวให้เราได้เห็นกันในเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำในทุกๆวันครับ มากันที่ข่าวแรกดีกว่าใครที่กำลังเล็งโทรศัพท์มือถือ ห้า จี ที่มาพร้อมกับสเปคที่เรียกว่าครบครัน ราคาก็เข้าถึงได้ไม่ยากอยู่ในตอนนี้นะครับ มีอีก สอง รุ่นด้วยกันที่น่าสนใจครับ ได้แก่ OPPO Reno ห้า และ Reno ห้า ห้า จี ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยครับ จุดเด่นคือหน้าจอคมชัด ด้วยหน้าจอ AMOLED Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ครับในเรื่องของกล้องหลังก็จัดมาเต็มอยู่นะ ให้มาถึง สี่ ตัวด้วยกันเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แล้วก็มีระบบการชาร์จที่เร็วถึง หกสิบห้า วัตต์ด้วย ส่วนราคาก็เปิดตัวได้น่าสนใจครับ รุ่นธรรมดารุ่น สี่ จี นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนอีกรุ่นนึงคือรุ่น ห้า จี จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง มาขยี้กันที่หน้าจอก่อน หน้าจอ AMOLED Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ รุ่นนี้ใช้ panel เหมือนกันทั้ง สอง อันเลย เป็น AMOLED ทั้งคู่ ความละเอียด Full เอช ดี Plus ครับด้วยขนาดของหน้าจอที่ หกจุดสี่ นิ้ว ทำให้การใช้งานโดยทั่วไปเนี่ย ถือว่าโอเค สบายตาใหญ่ได้กำลังดีเลยนะครับ สเปคของตัวเครื่องลื่นไหลโดยเฉพาะรุ่นที่รองรับ ห้า จี ด้วยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ในส่วนของ RAM ให้มา แปด กิก บนมาตรฐาน แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ ส่วนความจุ ROM หน่วยความจำในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ในส่วนของ Reno ห้า ถึงแม้จะไม่รองรับ ห้า จี แล้วก็อัดแน่นไปด้วยประสิทธิภาพไม่แพ้กัน ด้วยชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ ให้ RAM มา แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เช่นเดียวกันครับ กล้องหลัง สี่ ตัวอย่างที่เราเกริ่นไว้ในเลนส์หลักนะครับ ให้ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เพิ่มเติมมากกว่านั้นคือระบบกันสั่นแบบ อี ไอ เอส ในส่วนของกล้อง Ultra Wide สำหรับถ่ายภาพมุมกว้างให้มา แปด ล้านพิกเซล มาพร้อมกับกล้องมาโครถ่ายภาพระยะใกล้ สอง ล้านพิกเซล และกล้องวัดระยะลึกตื้น สอง ล้านพิกเซลครับในส่วนของกล้องเซลฟี่ของตัว OPPO Reno ห้า ห้า จี ให้ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล ในส่วนของ Reno ห้า รุ่นธรรมดา ให้ความละเอียดมากกว่าถึง สี่สิบสี่ ล้านพิกเซลเลยทีเดียวครับ ซึ่งกล้องนั้นจะเป็นการเจาะรูวางไว้ที่ซ้ายบนของหน้าจอครับ แบตเตอรี่การชาร์จก็ถือว่าสำคัญเหมือนกัน ตัว OPPO Reno ห้า และ Reno ห้า ห้า จี ใส่แบตเตอรี่มาที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์เท่ากัน แต่ในเรื่องของการชาร์จในรุ่นของ ห้า จี จะชาร์จเร็วที่ หกสิบห้า วัตต์ SuperVOOC สองจุดศูนย์ ในขณะที่ Reno ห้า เฉยๆก็ไม่ได้ชาร์จช้านะครับ ให้ความเร็วในการชาร์จอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ Fast Charging ในส่วนของทั้งสองรุ่นนะครับ จะให้รูหูฟัง สามจุดห้า มิลมาทั้งคู่เลย แล้วก็มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด ColorOS สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับ ราคาและวางจำหน่ายบ้าง เจ้าตัว OPPO Reno ห้า เฉยๆนะครับ รุ่นเริ่มต้น RAM แปด หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ในส่วนที่ Reno ห้า ห้า จี RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ OPPO Reno ห้า และ Reno ห้า ห้า จี จะเริ่มเปิด Pre-order ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มกราคม จนถึง ห้า กุมภาพันธ์ ปีนี้นะครับ ได้ของแถมติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยสำหรับใครที่สนใจโทรศัพท์มือถือ OPPO Reno Series ในรุ่นนี้ อาจจะมีให้เล่นในช่วงของศูนย์หรือหน้าร้านด้วย เราก็สามารถไปลองจับเครื่องจริงดูก่อนได้นะครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง ครับสำหรับท่านที่ติดตามข่าวสารทาง ไอ ที หรือสมาร์ทโฟนมาเนี่ยจะได้ยินในเรื่องของการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนจากทาง Xiaomi ภายใต้ชื่อว่า Xiaomi Mi สิบ Series อยู่หลายรุ่นเลยทีเดียว ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm ที่ดังในปีนั้นนะครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของ Snapdragon แปดหกห้า รวมถึง แปดหกห้า Plus ซึ่งดังในปีที่แล้วก็คือชิปเซ็ตของ Snapdragon แปดหกห้า และ แปดหกห้า Plus ครับและล่าสุดก็มีเบาะแสที่น่าสนใจหลุดออกมาเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Xiaomi ที่อาจจะเปิดตัว Xiaomi Mi สิบ Series รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm รุ่นดังในปีนี้อย่าง Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้า จี รุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Snapdragon แปดหกห้า Plus เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นครับแม้ว่าจะมีการเปิดตัว Xiaomi Mi สิบเอ็ด โทรศัพท์มือถือเรือธงประจำปี สองพันสิบเอ็ด ที่มาพร้อมกับ Snapdragon แปดแปดแปด เป็นรุ่นแรกของโลกไปแล้วแหล่งข่าวได้มีการพูดเพิ่มเติมซึ่งเป็นแหล่งข่าวในประเทศจีนนะครับได้พูดถึงตัว Xiaomi Mi สิบ Series รุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวในราคาราวๆ สามพันห้าร้อย หยวนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาท แต่อย่างไรก็ดียังไม่มีการเปิดตัวหรือเปิดเผยข้อมูลออกมาให้เราได้ทราบกันมากมายนะเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับยังไงไว้มีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและกันที่เราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบาย